ก่อนจะไปดูบรรยากาศการชุมนุมของชาวเสื้อแดงวันนี้นะคะดิฉันมีเรื่องราวของอุบัติเหตุค่ะเป็นรถตู้โดยสารพุ่งชนต้นไม้ข้างทางแล้วมีผู้เสียชีวิตสองคนคาดว่าเหตุนี้น่าจะเกิดจากที่คนขับเกิดหลับในค่ะ
ครับ
รถตู้โดยสารนะคะเกิดเสียหลักพุ่งชนอัดก๊อปปี้กับต้นไม้จนยับเยินค่ะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งรายและอีกหนึ่งรายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะและมีผู้บาดเจ็บสองรายด้วยกันค่ะ พันตำรวจโทโสพลเสือสารพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากมูลนิธิ Miracle of Life กาญจนบุรีว่าเกิดอุบัติเหตุรถตู้ประจำทางพุ่งชนอัดก๊อปปี้กับต้นไม้ข้างทางถนนสายรางหวายห้วยกระเจ้าหมู่สิบสี่ตำบลรางหวายทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายรายค่ะพอไปตรวจสอบนะคะก็พบว่าที่เกิดเหตุพบรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีฟ้าเขียวทะเบียนนหนูขอไข่สามศูนย์สี่สามกาญจนบุรีคันนี้ล่ะค่ะ อัดก๊อปปี้กับต้นตาลริมถนนนะคะด้านหน้า พังเสียหายนะคะพอตรวจสอบในรถตรงแถวที่นั่งแถวหลังด้านซ้ายตรงประตูทางออกพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นชายสภาพนั่งอยู่ลำคอหักแขนขาหัก เจ้าหน้าที่มูลนิธิ Miracle of Life กาญจนบุรีต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถค่ะทราบชื่อคือนายอนุชาโพทองอายุสามสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดเก้าทับสี่ นะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนอกจากนี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายหนึ่งในนั้นมีอาการสาหัสหนึ่งรายเป็นหญิงนะคะซึ่งล่าสุดก็เสียชีวิตแล้วคือนางสาวอัชราตุมรสุนทรอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สิบสามอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายทราบชื่อคือ นายชำเลียงสืบศักดาอายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดหมู่หนึ่งอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าของรถและคนขับนะคะส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายยังไม่ทราบชื่อค่ะ เบื้องต้นจากการสอบถามเหตุเหตุการณ์จากชาวบ้านนะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถตู้ซึ่งเป็นรถประจำทางสายกาญจนบุรีห้วยกระเจ้าได้นำผู้โดยสารจากกาญจนบุรีมุ่งหน้าสู่อำเภอห้วยกระเจ้าค่ะก็วิ่งมาเรื่อยๆจนมาถึง บริเวณที่เกิดเหตุนะคะวิ่งมาจากหมู่บ้านรางหวายด้วยความเร็วสูงพอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะรถเกิดเสียหลักพุ่งเข้าชนกับ ต้นตาลข้างถนนอย่างจังอย่างที่เห็นในภาพนะคะก็เลยมีผู้เสียชีวิตทันทีหนึ่งรายนั่นแหละค่ะส่วนอีกรายหนึ่งก็เพิ่งเสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลและอีกสองคนได้รับบาดเจ็บแต่ไม่สาหัสเท่าไหร่นักนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าคนขับเกิดหลับในและขับรถด้วยความเร็วสูงซึ่งตำรวจจะติดตามสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับนัดรวมตัวกันเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในบ้านเรานะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับตอนนี้ก็ยังคงมีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นกันที่นั่นคาดว่าน่าจะเลิกสักประมาณเที่ยงคืนวันนี้นะครับไฮไลท์ก็อยู่ที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะโฟนอินเข้ามาในพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเปิดเผยชื่อนะครับของ
ค่ะ อืม
ผู้ชายสองแล้วก็หญิงหนึ่งนะครับที่นายสุเทพเทือกสุบรรณออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีการทาบทามให้เข้าร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับความเคลื่อนไหวบรรยากาศการชุมนุมที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับไปดูภาพเลยนะครับรวมตัวการที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรำลึกการเปลี่ยนแปลงการปกครองวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมตัวกันตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นมานะครับผู้จัดงานก็ตั้งเวทีบริเวณด้านบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก็มีการการเขียนฉากหลังภายใต้การชุมนุมนะครับ แปดสิบ ปีไม่มีประชาธิปไตย เป็น ชื่อไฮไลท์ของการชุมนุมนะครับก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงทยอยเดินทางมารวมตัวกันอย่างต่อเนื่องแม้ว่าแดดจะค่อนข้างแรงทีเดียวก็ตามครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ก็หลบดงหลบแดดอะไรกันอยู่บริเวณตามสองข้างทางนะครับขณะที่การจราจรบนถนนราชดำเนินก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะครับที่มาเข้าร่วมการชุมนุม ในช่วงบ่ายเนี่ยยังไม่มีการปิดการจราจรแต่ว่าหัวค่ำแบบนี้ก็ปิดไปมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่บริเวณถนนหลานหลวงทางเจ้าหน้าที่ก็นำป้ายมาแจ้งเตือนนะครับว่ามีการชุมนุมก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรบนถนนราชดำเนินนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็วางกำลังทั้งสิ้นหกกองร้อยด้วยกันนะครับเพื่อที่จะมาดูแลรักษาความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เรียกร้องด้วยนะครับว่าการชุมนุมเนี่ยชุมนุมได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้ความสงบเรียบร้อยไม่เฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงเท่านั้นนะครับที่วันนี้มีการกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการจัดกิจกรรมทอล์กโชว์การกุศล สองห้าเจ็ดสาม เจาะเวลาสู่อนาคตที่ M Theater ในโอกาสนี้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศการชุมนุมช่วงบ่ายวันนี้นะคะ มาดูกันที่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กันค่ะช่วงนี้มีการเข้มงวดนะคะคุณพงษ์
ครับ
มีการนำรถเอ็กซเรย์มาตรวจด้วยมีการแข่งขันในการจับกุมการเล่นการพนันฟุตบอลยูโร
อืม ครับ
อันนี้มาดูของสน.สมเด็จเจ้าพระยากันค่ะ ตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานะคะมีการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะเน้นการประชาสัมพันธ์การขับขี่รถให้ถูกกฎจราจรและยังช่วยป้องกันเหตุอาชญากรรมด้วยค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณปากซอยราชร่วมเจริญวงเวียนใหญ่นะคะ พันตำรวจโทประโยชน์เข้มแก้ว รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พร้อมด้วยพันตำรวจโทวิชิตสมมา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา และเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปราบปราม และฝ่ายสืบสวนกว่า ยี่สิบ นายค่ะ ก็ร่วมกันตั้งด่านตรวจค้นยานพาหนะทุกชนิด เพื่อหาสิ่งเสพติดและอาวุธปืน ตามคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลอย่างเคร่งครัดนะคะ ภาพรวมที่ตั้งด่านพบว่ามีการกระทำผิดคือมีใบสั่ง ที่ยื่นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหมดอายุไปแล้ว มีไม่สวม หมวกกันน็อกบ้าง มีซ้อนสามบ้างในมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการว่ากล่าวตักเตือนละค่ะ แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปค่ะ
กลับมากันที่เรื่องของการดูแลความเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญช่วงนี้ก็เกิดเหตุร้ายกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบ่อยครั้งนะครับอย่างล่าสุดก็เป็นนักท่องเที่ยวสาวสองคนชาวออสเตรเลียที่จังหวัดภูเก็ตนะครับถูกจี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอามีดแทงนะฮะเสียชีวิตด้วยเหมือนกันก่อนหน้านั้นก็ยังไม่คลี่คลายนะครับ
ค่ะ
ประเด็นของสองนักท่องเที่ยวสาวชาวแคนาดานะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ถูกนำมา เชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความกังวลใจของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยเองด้วยนะครับทางตำรวจก็พยายามที่จะดูแลความปลอดภัยให้เรียบร้อยมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมานะครับอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครนะครับทางตำรวจนครบาลบางซื่อก็นำกำลังตำรวจในสังกัดนะครับเข้าไปรับมอบนโยบายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการจะดูแลความเรียบร้อยแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาใช้บริการให้ได้รับความปลอดภัยครับ
ใช่ ค่ะ
พันตำรวจเอกสุนทรคงกล่ำผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อนะครับก็บอกว่าเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการยกระดับขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลลดความหวาดกลัวภัยอาชญากรรมของชาวบ้าน แล้วก็การมีส่วนร่วมกันระหว่างประชาชนแล้วก็เครือข่ายการปฏิบัติงานของตำรวจในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมการให้บริการเพื่อความเข้มแข็งให้เกิดความพึงพอใจ ประกอบกับแผนและก็แนวทางการปฏิบัติราชการประจำปีเน้นเรื่องของการเร่งรัดป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมซึ่งตอนนี้นะครับก็พบว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับท้องที่สน.บางซื่อนะครับมีแหล่งรวมตัวกันของกลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวนมากอย่างเช่นที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับก็มีการจำหน่ายสินค้าในราคาถูก มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาซื้อกันเยอะนะครับก็เลยอาจจะเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาก่อเหตุแล้วก็สร้างความหวาดกลัวได้รวมถึงความไม่ปลอดภัยที่จะอาจเกิดขึ้นกับทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินทางตำรวจนครบาลบางซื่อนะครับก็มีการกำหนดมาตรการในการรองรับเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็รับมือตลอดจนการดูแลกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในความดูแลของ ตำรวจนครบาลบางซื่อครับ
ค่ะเรียกว่าแบบนี้ก็จะได้นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวอย่างอุ่นใจมากขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าข่าวที่เกิดขึ้นนะคะทำให้มีผลกระทบกับภาพลักษณ์ในการที่จะมาท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากด้วย
อืม
นะก็หวังว่าคงจะ แก้ไขแล้วก็มีการปรับปรุงหรือว่าสืบหาตัวผู้ทำผิดหรือสาเหตุการตายของสองแหม่มแคนาดาได้เร็วๆนี้จะได้กอบภาพลักษณ์ของประเทศไทยกลับคืนมานะคะช่วงนี้ค่ะไปต่อกันด้วยฟ้องด้วยภาพค่ะ
ครับ อืม ครับ
เรามีภาพการจอดรถผิดที่ผิดทางว่าอย่างนั้นจอดในที่ห้ามจอด
ครับ
ขาวแดง
อืม
จอดซ้อนคันมาฝากนะคะเป็น อยู่บริเวณที่แถวอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่ค่ะ ปัญหาจอดรถโดยสารนะคะที่ผิดที่ผิดทางก็จะมีเห็นบ่อยครั้งกันละค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าว MVTV News ของเราก็ลงพื้นที่พบรถตู้โดยสารป้ายเหลืองจอดรับคนในที่ห้ามจอดทำให้การจราจรติดขัดนะคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ขาวแดงชัดๆแต่ก็จอด
ครับ
อืมซึ่งในตอนสายนะคะ ผู้สื่อข่าวเราลงไปนะคะก็ตั้งแต่ตรงเลี้ยวซ้ายค่ะจากหัวโค้งบริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่ก็จะเห็นรถตู้โดยสารเนี่ยแหละค่ะฝ่าฝืนกฎจราจรนะคะพอตรงมาค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญรัตน์หัวมุมก็จะพบรถตุ๊กๆจอดรอเรียงแถวรอรับพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อข้าวของในตลาดนะคะเลยมาหน่อยก็พบรถส่วนบุคคลค่ะ ตรงซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินห้าค่ะ จะมีรถยนต์ส่วนบุคคลฝ่าฝืนกฎจราจรจอดในที่ห้ามจอดนะคะซึ่งการจอดแบบนี้นะคุณพงษ์มีให้เห็นบ่อยครั้ง ผิดกฎหมายจราจรเห็นชัดๆเลย ยังดีที่วันนี้เป็นวันหยุด
ครับ
ก็ยังถนนก็โล่งหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นวันทำงานเนี่ยคงจะรถติดแล้วก็ทำให้
อืม
ลำบากอะทำให้การจราจรติดขัดนะคะซึ่งจริงๆแล้วตำรวจในพื้นที่ก็กวดขันนะแต่ว่ามาตรวจเนี่ยไม่พบการฝ่าฝืนหรอกพอตำรวจคล้อยหลังปุ๊บอ้าวจอดอีกแล้ว
ครับ
ค่ะจริงๆก็มีการล็อกล้อเขียนใบสั่งกันนะคะแต่ว่าไม่หลาบจำกันค่ะซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยก็จะเจ็บตัวอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะคะซึ่งก็มีให้เห็นกันทุกๆวันจอดประจำกันที่นี่ค่ะแล้วก็มีการปล่อยให้ตั้งวินรถตู้ตรงแถวๆนี้ด้วยเนี่ย
อืม
นะก็ต้องฝากให้ท่านรองผู้กำกับการดูแลงานด้านจราจรของสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามให้ท่านช่วยกวดขันด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นวินรถตู้รถตุ๊กๆนะครับรถของชาวบ้านทั่วไปก็มีแต่ว่าน้อย
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็คือคือจอดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเพื่อที่จะรับผู้โดยสารนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นการกีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับก็ไปเคลียร์กับคิวรถตู้หน่อยทางตำรวจนะครับแล้วก็วินตุกๆด้วยเหมือนกันจะได้รับความสะดวกมากขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ เห็นว่าตรงนั้นไม่ค่อยห่างจากป้อมตำรวจเท่าไหร่ด้วย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการตามล่าหมายกันบ้างนะครับพาไปที่สน.บางชันนะครับที่นั่นมีคดีครั้งเก่าหลายคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะครับ นี่นะครับเป็นคดีครั้งเก่าตามหมายจับนะครับ นายเจตพลหรือโต๊ดจันตะเข้อายุ ยี่สิบ ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองซอยพระยาสุเรนสามแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับ ถูกออกหมายจับนะครับในคดีร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหมายจับคดีอาญาที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลักษณะรูปร่างหน้าตา ที่เห็นเนี่ยนะครับผิวดำแดงนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้นะครับก็คือขับขี่รถเก๋งก่อนที่จะใช้อาวุธปืนนะครับยิงเข้าไป ในกลุ่มผู้เสียหายก็เลยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายด้วยกันเหตุเกิดขึ้นปีที่แล้วนะครับเมื่อวันที่หกพฤศจิกายน คุณผู้ชมท่านใดที่เห็นเบาะแสของคนร้ายรูปร่างหน้าตา ลักษณะรูปพรรณสันฐานแบบนี้เนี่ยนะครับแจ้งไปได้นะครับที่ร้อยตำรวจเอกวิทูลเจริญอาจพนักงานสอบสวนสน.บางชัน หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ถึง สามนะครับศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ถึง สามนะครับคนนี้ชื่อนายเจตพลจันตะเข้อายุ ยี่สิบ ปีนะครับนี่เป็นการตามล่าหมาย ในคดีครั้งเก่าของสน.บางซื่อนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราก็จะมี มาเรื่อยๆนะคะ มีคดีครั้งเก่าเอามานำเสนอนะคะ
ครับ
ซึ่ง เรียกว่าช่วงฟ้องด้วยภาพกับช่วงล่าตามหมายของเราเนี่ย เรียกว่าจะต้องเอ่อมีความได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนทั่วไปล่ะ จะให้ช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ รวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดค่ะ พบเบาะแสก็แจ้งเข้ามาได้ หรือจะแจ้งเข้ามาที่เราก็ได้นะคะ ที่ เอส เอ็ม เอส สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมถึงการจราจรหรือฟ้องด้วยภาพค่ะ ถ้าพบเห็นจุดใดมีการจอดรถ มีการ ทำผิดกฎหมาย แล้วอยากให้ผู้สื่อข่าว
ครับ
MVTV News ของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ก็สามารถแจ้งมาที่เราเช่นกันนะคะ เรายินดีเป็นสื่อกลางให้ค่ะ ค่ะ
ไปที่สุภาษิตกันบ้างนะครับ
ค่ะ พบกับสุภาษิตไทยประจำวันเลยค่ะ ชักใบให้เรือเสีย หมายถึงพูดหรือทำขวางขวางให้การสนทนาหรือการงานเขวออกนอกเรื่องไป
และทั้งหมดก็คือเรื่องเล่าข่าวตระเวนวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เราจะลากันด้วยวาทะเด็ดของพลเอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคุณสุภาพรผมศศิพงศ์พร้อมทีมข่าวทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ